สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้นะครับเรามาเรียนกับการประยุกต์สูตรและฟังก์ชันของโปรแกรม Microsoft Excel สองพันเจ็ด นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่ต่อนะครับ ให้นักศึกษา เปิดนะครับ ไปหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ การคำนวณโดยการใช้สูตรนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ใช้ในการ คำนวณนะครับใช้สูตร อันดับแรกนะครับ ให้นักศึกษานะครับ ทำการพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ในตารางตรงนี้ก่อนนะครับ โดยนะครับสิ่งแรกที่นักศึกษานะครับ ต้องทำนะครับ ก็คือ ทำการสร้างตาราง ขึ้นมาก่อน นะครับ ตามนะครับภาพที่นักศึกษาได้เห็นตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นตารางที่อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ อันดับแรกนะครับ นักศึกษานะครับ ต้องทำการพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ตามที่นักศึกษาได้เห็น พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักศึกษาทำการสร้างกรอบให้มัน นะครับ พอตอนแรกในโปรแกรมที่เราใช้งานเนี่ย นะครับ เราจะเห็นว่ามีเส้นขอบตาราง แต่ความจริงแล้วนะครับ ตารางที่เราเห็นนั้นเป็นแค่ตารางลางๆนะครับ ซึ่งเวลาที่เราพิมพ์ออกมาจะไม่เห็นกรอบของมัน นักศึกษาต้องทำการตีกรอบให้มันนะครับ โดยนะครับ มาที่ส่วนของ Home หรือหน้าแรกนะครับ แล้วเลือกตรงส่วนของเส้นขอบ แล้วก็ทำการครอบนะครับ ตั้งแต่ตำแหน่ง เอ หนึ่ง จนถึง จี ห้า นะครับ แล้วทำการสร้าง เส้นขอบให้กับมัน เสร็จแล้วนะครับ ครอบไปที่ตำแหน่ง เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ ทำการกดรวมเซลล์ นะครับ อ่านะครับ เราจะได้ตารางมาแบบนี้ นะครับ ในส่วนของการใช้สูตรครั้งนี้นะครับ คือการคำนวณการขายสินค้า นะครับ โดยมีจำนวนและราคานะครับ อันนี้ก็คือ จำนวนสินค้าและราคาที่จะขายได้ นะครับ ซึ่งมีจำนวนกับราคา หมายความว่านะครับ ตรงนี้นะครับ เราต้องนำ จำนวนมาคูณกับราคานะครับ ของกางเกง และราคาของกางเกง นะครับ เสื้อยืดก็เช่นเดียวกันนะครับนำจำนวนของเสื้อยืด มาคูณกับราคาของเสื้อยืด แล้วใส่ผลค่าลงไปณตำแหน่งนี้ นะครับ ผลรวมของจำนวนสินค้าก็คือการนำกางเกง นะครับ มาบวกกับจำนวนของเสื้อยืดนะครับ ซึ่งเราต้องใช้การอ้างอิงเซลล์นะครับ โดยใช้สูตรในการคำนวณ นะครับ ตรงนี้ก็คือราคาขาย นำราคาขายของกางเกงกับเสื้อยืดมาบวกกัน นะครับ ผลรวมของสินค้าทั้งหมดก็คือผลรวมของ ราคาสินค้าทั้งหมดนะครับ มาบวกกันก็คือสองช่องนี้ นะครับ ส่วนนี้คือต้นทุนนะครับ นำเอาราคาสินค้า มาลบกับต้นทุนก็คือนำเอาตำแหน่งนี้มาลบกับตำแหน่งนี้ แล้วให้ได้ตำแหน่งนี้ออกมานะครับ ในช่องของเสื้อยืดนะครับ แถวของเสื้อยืด ก็เอาช่องนี้จำนวนราคาสินค้าลบกับช่องนี้ได้ราคาสินค้าออกมานะครับ ตรงนี้ผลรวมก็ ต้นทุนบวกกัน จำนวนเงินที่ได้เป็นกำไรตรงนี้ก็บวกกันนะครับ ส่วนร้อยละนะครับ ก็คือการนำเอา ผลนะครับของจำนวนในช่องของกำไร นะครับ มาคูณกับร้อยนะครับ เพื่อทำเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วหารกับราคาที่ขายได้นะครับ ก็คือช่องนี้ นะครับอ่า นะครับ หลังจากที่รู้นะครับว่าความหมายของมันเป็นยังไง คราวนี้เราจะลองนะครับทำการใส่นะครับตัวเลขนะครับ หรือทำการคำนวณโดยการอ้างอิงเซลล์ลงไป นะครับ อ่าโดยปกตินะครับ เวลาที่เราทำงานในเอกสารอื่นๆนะครับ เราก็จะคำนวณข้างนอกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ ห้าสิบ คูณสองร้อยนะครับ เราก็พิมพ์ หนึ่งหมื่น ลงไปนะครับ แต่สมมุติว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงราคาขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ขึ้นมานะครับ ช่องนี้มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงราคาตามไปด้วย เพราะเราไม่ใช่ เพราะเราไม่ได้ใช้สูตรในการคำนวณนะครับ คราวนี้เราจะลองใช้สูตรในการคำนวณนะครับ สูตรในการคำนวณจำไว้เสมอ ตอนแรกครูพิมพ์เท่ากับลงไป นะครับ พอครูพิมพ์เท่ากับลงไปเรียบร้อยแล้ว ครูมากดติ๊กที่ช่องจำนวนนะครับ ซึ่งคือช่อง บี สาม นักศึกษาสามารถพิมพ์ บี สาม ลงไปก็ได้นะครับ แล้วครูพิมพ์ดอกจัน ดอกจันนะครับ ใช้ในการแทนการคูณนะครับ กับช่องนี้คือ ซี สาม สองร้อย ครูติ๊กลงไปที่ช่องนี้ แล้วกด enter นะครับ บี สาม นะครับ นักศึกษาก็ใช้ลักษณะนี้ ในการคำนวณ ให้ได้ค่าออกมานะครับ เท่ากับ บี สาม คูณ ซี สาม enter ออกมานะครับ ให้ได้ผลของค่าออกมา ตรงนี้ให้เลือกเป็น general ครับ จะได้เป็น หมื่น เมื่อกี้เป็น text นะครับ ลักษณะของข้อมูลตรงนี้นะครับในบทที่ หก นะครับ เราสามารถจะเลือกลักษณะของข้อมูลได้ หากเป็น text ก็จะเป็นข้อความ จะไม่มีผลในการคำนวณนะครับ นักศึกษาต้องเลือกมาเป็นลักษณะทั่วไปตรงนี้นะครับคราวนี้ตรงนี้นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ เท่ากับตำแหน่ง บี สี่ นะครับ คูณกับราคาของมันก็คือตำแหน่ง ซี สี่ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เปลี่ยนเป็น general ครับ แล้วกด enter ใหม่หนึ่งครั้งนะครับ ในส่วนนี้เราจะทำการหาผลรวมของราคาสินค้า เราพิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วใช้สูตร sum sum ลงไปนะครับ วงเล็บเปิดนะครับ และตามด้วยช่องที่เราต้องการจะเลือก เราสามารถทำการกดคลิกนะครับ แล้วพิมพ์ลูกน้ำ แล้วกดคลิกเพื่อเลือกเพิ่มเติม แล้วปิดได้นะครับ หรือว่านะครับหาง่ายๆเลยนะครับ เราสามารถนะครับช่องนี้ก็คือเอา สองร้อย บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับทำการชี้ไปที่ตำแหน่งเซลล์กดบวก แล้วเลือกนะครับ ที่ตำแหน่งเซลล์กด enter นะครับมาเสร็จเรียบร้อย หรือเราใช้สูตรซ้ำเหมือนเดิมนะครับนะครับ ในช่องนี้ผลรวมสินค้าต้องได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ พิมพ์เท่ากับเหมือนเดิม S U M นะครับ วงเล็บเปิด แล้วทำการเลือก กดกดคลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วครอบลงไปนะครับ จะได้เป็นเครื่องหมายโคลอนนะครับ ที่หมายความว่าทำการรวมค่าตั้งแต่ตำแหน่ง C D สาม จนถึงตำแหน่ง D สี่ นะครับ กด Enter นะครับ ต้นทุนก็ทำคล้ายๆกัน คราวนี้ในความพิเศษของโปรแกรม Excel นะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่ง ดี สาม ดี สี่ นะครับ หากครูกดบริเวณขอบของมันนะครับ สัญลักษณ์เครื่องหมายจะกลายเป็นบวกนะครับ แต่เป็นสีดำนะครับ กดคลิกซ้ายค้างไว้ แล้วลากต่อมานะครับ มันนะครับ จะทำการนะครับ คัดลอกสูตรนะครับ จากตำแหน่ง ดี ห้า มาใส่ที่ อี ห้า โดยทำการเลื่อนเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ตามค่าของมันเช่นตรงนี้เป็น D นะครับ มันรู้ว่าช่องตรงนี้เป็น D พอครูก๊อปมาตรงนี้นะครับ มันเปลี่ยนเป็น E ให้นะครับ ตามแถวของมันนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เพิ่มเข้ามาอีก หนึ่ง คอลัมน์นะครับ จาก D เพิ่มเปลี่ยนเป็น E ให้เองโดยอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีข้อดีนะครับในการคัดลอกสูตรที่มันเป็นแถวเป็นระเบียบ แต่หากมันไม่เป็นแถวนะครับ เราต้องมาทำการกำหนดเพื่อทำการเปลี่ยน ซึ่งเดี๋ยวเราจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในช่องนี้จำนวนเงินนะครับของกำไรก็คือราคาสินค้าที่ขายได้ลบกับต้นทุนนะครับครูก็เอาตำแหน่งตรงนี้นะครับ ดี สาม ลบกับตำแหน่ง อี สาม กด enter นะครับ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือเท่ากับตำแหน่ง ดี สี่ ลบตำแหน่ง อี สี่ หรือเราสามารถทำการคัดลอกสูตรลงมาได้เลยนะครับ ตรงนี้เราได้ออกมาแล้วกำไรของเราทั้งหมดก็คือ เก้าพัน นะครับเราก็คัดลอกสูตรจากทางด้านซ้ายมือมาวางใส่ เพราะมีลักษณะเหมือนเดิมคล้ายๆกัน เป็นแถวของมันอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เท่ากับ sum วงเล็บนะครับ อี สาม colon เอ่อ เอฟ สาม นะครับ colon เอฟ สี่ นะครับ ต่อไปร้อยละนะครับ เท่ากับกำไรกำไรนะครับ คูณกับ หนึ่งร้อย หารด้วยราคาสินค้าที่ขายขายได้นะครับครูพิมพ์เท่ากับนะครับกำไรก็คือช่องนี้ คูณกับ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วหารด้วยราคาสินค้าตรงนี้ที่ขายได้กด enter นะครับเสร็จแล้วครูก็คัดลอกสูตรนะครับมาใส่ทางด้านล่าง หาผลรวมครูก็คัดลอกสูตรมาจากทางด้านซ้ายมือเอามาวางใส่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย ถูกต้องหรือไม่นะครับอ่า ตรงนี้นะครับ ผลรวมตรงนี้ เราต้องทำการหากำไรต้นทุนของแต่ละช่องเอาเองนะครับนะครับ ก็คือทำการหาจากนะครับ ผลรวมทั้งหมด แล้วก็มาลบอ่ามาคูณกับร้อยแล้วก็หารด้วยของที่ขายได้นะครับ ซึ่งไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เป็นผลรวมไม่ใช่เอาร้อยละนะครับ มาทำการบวกกันนะครับ สังเกตให้ดีๆ ตำแหน่งนี้ก็เป็น เอฟ สาม คูณร้อยหาร ดี สาม เอฟ สี่ คูณร้อยหาร ดี สี่ แล้วก็ เอฟ ห้า คูณร้อยหาร ดี ห้า นะครับ